วันนี้จะมาซ่อม ตัวดูดกระดาษนะครับของ EPSON L สามหกศูนย์ อาการก็คือดูดกระดาษ พร้อมกันหลายๆแผ่น ก่อนอื่นเลยก็เอาน็อตออกนะครับ เสร็จแล้วข้างล่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปทางขวานิดนึงแล้วก็ออกมาได้แล้วง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตัวฟีดกระดาษ เห็นไหมครับตัวนี้ วิธีการก็คือเอาสปริงออกมาก่อน นะครับแล้วก็เอา ตัวฟีดกระดาษออกมานะครับ อันนี้คือตัวฟีดกระดาษ ด้านล่าง นะครับ เท่าที่ดูนะครับปกติแล้วมันต้อง หมุนได้ทางเดียวอันนี้มันหมุนได้สองทางทั้งหมุนขึ้นและหมุนลง ก็แสดงว่าสปริงมันหักนะครับสปริงมันหัก เราก็ต้องมา ซ่อมสปริงก่อน นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องถอดเอาข้างในออกมาก่อน เห็นแล้วตัวที่หัก หักเลย นะครับตัวนี้หักก็เลยทำให้ดูดกระดาษ พร้อมกันหลายๆแผ่น เราก็ต้องงัดตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเอามาเกี่ยว งัดยากมากแต่งัดให้ได้อยู่ประมาณนี้นะครับให้มันมีเดือยขึ้นมา แล้วเราก็ใส่กลับคืนไป โอ้ย สูงมาก สูงไปนะครับต้องตัดออกหน่อย ตัดออกอีกหน่อย เหลืออยู่แค่นี้ นะครับ ไม่รู้เหลืออยู่แค่นี้ ลองใส่กลับคืนเข้าไป ให้ เขี้ยวมันเข้าไปในนี้ ก็สูงอยู่นิดหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กลับคืนนะครับพอใส่กลับคืนปุ๊บ จะเห็นว่ามันหมุนขึ้นได้ แต่มันหมุนลงไม่ได้นะครับมันจะติด เนี่ยครับหมุนขึ้นได้ หมุนลงไม่ได้ก็น่าจะโอเคละ ไปเราก็มาใส่กลับคืน แล้วก็สปริง เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็มาใส่ ถาดกลับคืนไป นะแล้วก็ให้น็อตรูน็อตมันตรงกัน ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเรามาเทสกันดู มาดูกันว่าจะรอดไม่รอด ไม่น่าเชื่อ รอดเฉย ดูทีละแผ่นแล้ว ฮิฮิซ่อมเองได้ไม่ยากอย่างที่คิด เมื่อกี้ดูเป็นเปิกเลย EPSON L สามหกศูนย์ นะครับเรียบร้อย